หนึ่งหีบมาให้หลานได้เพราะพรุ่งนี้หลานจะแต่งงานแต่ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวจะนอนเอาแรงสักหน่อยเขาว่ากันว่านะแม่นะคนไทยสมัยนี้ไว้ใจกันไม่ได้ ถ้าเกิดเราหลับไปปุ๊บวางกล่องทองไว้ข้างตัวคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นหยิบทองไปหลานฉันออกแต่งงานเลยทีนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลานอนนี่ต้องเอาทองมาหนุนหัวเขาไว้พอขโมยมาดึงกล่องทองออกปุ๊บหัวเราตกพื้นจะได้วิ่งไล่จับมันทันไง <laughs> ก่อนนอนเดี๋ยวกราบทองสักหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคล นอนละ ใจหายใจคว่ำหมดเลยแม่ ฝันไม่ดีเลยฝันว่ามีตลกจะมาขโมยทองอะเนี่ย <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ หลับต่อ
โอ้เอาทองไปหนุนหัว ถ้าดึงออกมาเลยเนี่ยหัวมันก็ตกพื้น มันก็ตื่นวิ่งไล่จับเราทันแน่นอน แล้วจะเอายังไงถึงจะเอาทองมาได้ เออ เขาว่าคนจามเนี่ยเวลาจามเนี่ยจะต้องผงกหัวขึ้น ไอ้ช่วงที่มันจามแล้วผงกหัวขึ้นเนี่ยเราก็ขโมยทองไปซะ จะหาอะไรทำให้มันจาม ไอ้นี่ไม่พงก เดี๋ยวแย่สองทีดู ผ่านที่ประสาทจับจะมั้ง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวลองแย่จมูกเป็นจังหวะลมพัดตึ้ง เออ เออ ชึ่ง ชึ่ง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  ไอ้จังเลย แย่จมูกไอ้นี่จามแต่กระดกเอวขึ้น
บ้าไปแล้ว
ประสาทกลับใช่ไหมเดี๋ยวกูกลับประสาทเอง เป็นเรื่อง เอาทองมาเปลี่ยนเหลืองเหมือนกันไม่ใช่ทองที่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโล่งไปเยอะเลย <laughs> กองทองยังอยู่อุ้ย ได้เวลาแล้วจะต้องรีบนำทองไปให้หลานก่อนก่อนไปเดี๋ยวกราบทองเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนแม่ กลิ่นไม่ค่อยดีเลยสงสัยทองจะบูดนะต้องรีบไป
ชมการแสดงกันต่อไปครับ
เฮ้ยกูไปก่อนนะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ย้อนกลับมาทางด้านบุญนำครับไอ้หนุนไม่ต้องไปไกลนะครับเจอพอดีเลยปักมือเรียกจอดจอดจอดก่อน
หาโลตัสอ่างทองมาพี่ ยังไม่มีนี่หว่า
ไม่ใช่รถเมล์ ไอ้
ยังไม่มีโลตัสอ่างทองยังไม่มีเฮ้ยไอ้บุญนำเออนี่
ไอ้หนุน อะไร
ไอ้นี่กูมีทองมาให้มึงเว้ย
เฮ้ยแกรู้ได้ไงว่าฉันต้องการทอง
เอ้ากูรู้ดิว่ามึงบอกกูเองอ่ะ
ฉันบอก
มึงให้กูไปหาไม่ใช่เหรอ
เออฉันจำได้แล้ว
เฮ้ยมึงนี่มัน
ขอบใจมาก
เดี๋ยวแล้วเจอกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปในเมืองก่อนไป
ทองหนักด้วยปะเนี่ย
หนักดิ โชคดีไอ้บุญนำ
เจอกัน
โชคดีเดี๋ยวนี้ดีเดี๋ยวมัน
เออโหทองหนักด้วย
ตก